โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปู่ย่าตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมโอเคโอเคกับพี่ขวัญ KNcrazy
สวัสดีค่ะ
ใช่อยู่กันในโปรเจกต์อะไรเอ่ย
Crazy Couple ค่ะ
ใช่นะครับคือผมอ่าหน้าตาผมแปลกไปใช่ไหม อีอีก็คือทำตามสัญญานะก็คือกิจกรรมที่ว่าให้ไปโพสต์ skin นะครับที่อยากให้พี่เล่นนะฮะ ลงในคอมเมนต์ใน Facebook ของพี่นะครับที่แชร์ลิงก์คลิป Minecraft ปัจจุบันที่สุดนะครับโพสต์ไหนก็ได้เอาไปเม้นๆไว้เหอะนะ อ่าพี่ก็จะสุ่มอ่าไม่สุ่มดิเลือกอันที่ถูกใจมาอันหนึ่งนะครับเพื่อมาใช้ในคลิปต่อไป นั่นเองนะครับแต่ว่าขอให้น้องๆนะครับส่งมาเป็น อ่าเป็นเว็บของมันก็ได้นะครับหรือว่าโยนลง เว็บที่แบบฝากไฟล์เป็น .png นะเพราะว่าถ้า ส่งมาในคอมเมนต์เลยมันจะเอามาใช้ไม่ได้นะครับผม
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่อะวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะ พี่ขวัญคิดว่าเราควรจะทำร้านขายสัตว์เลี้ยงนั่นเอง
โอ้ยขายพี่ขวัญนะนะ
มามาไม่ใช่
<laughs>
โอ้เอ้ย
เฮ้ยจริงๆพี่พีเพิ่งฟื้นไข้มาเนี่ยเสียงก็ยังเจ็บยังเจ็บเจ็บคออยู่อ่ะแต่ก็จะพยายาม
โอ
cast นะโอ้ย
้ อ้าว <laughs> โอเคค่ะ เราขออนุญาตใช้ game mode ในการทำได้ไหมอ่ะ น้องๆเขาไม่ว่าหรอกเนาะ
ได้เราอนุญาต เอ๊ะ
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวมีอะไรมาให้เล่นด้วยนี่นี่มานี่ก่อนอย่าเพิ่งทำ
อะไรเหรอ
เราลืมอะไรไปหรือเปล่ามังกรเราขี่ได้แล้วนะเรารู้วิธีขี่มังกรแล้ว
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะ game mode ศูนย์นะคะไปะ ขี่ขี่มังกรต้องทำยังไงหรอ
เออทำที่ขี่มังกร ว่าแต่ทำไงนะนึกแป๊บเปิดครับไกด์
ที่ขี่มังกรกับไกด์กับไกด์อันนี้นะคะ ที่ขี่มังกร
คือที่ขี่มังกรมันจะชื่อว่า
อ๋อ
Craft Saddle นะครับอ่า
ใช้ไอรอนแล้วก็หนัง
คือมัน ใช่หรือว่าเราจะใช้ Saddle เลยก็ได้แล้วก็ไอรอนหนึ่งอัน
ใช่แล้วก็ iron หนึ่งอัน
เรามีเรามีไอไอนี่ปะที่ขี่อยู่แล้วปะ
น่าจะเอาไปทำที่ขี่ฉลามอ๋อนี่ไงที่ขี่มีห้าอัน
เออเอามาไหนไหนไหนเอามาให้เขาอันหนึ่ง
อยู่กับเขาแป๊บนึงเดี๋ยวเขา iron กันเอาไปตื้อดื้อหนึ่งอัน iron หนึ่งอัน
ใช่ก็คราฟไม่ง่ายเลยครับในตัวก็ได้ครับคือเอามาวางไว้ข้างล่าง
ใช่ได้มาแล้ว
นี่ได้มาแล้วนะครับมา
ตัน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 
ต่อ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  นมาหามังกรกันนี่หยอคอยมังกร
ตันตัน
อ่าหวัดดีเบรฟหวัดดีวอเตอร์โอ้โหตัวบิ๊กเบิ้มมากอะเธอ
วอเตอร์ดีค่ะวอเตอร์เนี่ยแล้วมันฟิวชั่นกันอยู่วอเตอร์เอาอันไปใส่
เออเราใส่ให้แล้ว
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป
ไปเลยเบรฟบินขึ้นฟ้า
บุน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 
วู้ฮู้
วู้ฮ
ไหนกด เอฟ ห้าดิโอ้ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะแล้วตัวกระจิ๋วเดียวเองอ่ะ
ู้ <laughs> โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะโอ้ปีนได้สูงมากเลยเธอ
โอ้ โห
เราขึ้นมานอกโลกแล้ว โอ้ my god
พี่ขวัญไปไหนเขาไปด้วยอ่าคราวนี้เราได้เวลามาสร้างแล้วครับ
เย่โอเคค่ะ เกมหมดกันนะคะ
ไหนไหนไหนวางแปลนนี้วางแปลนข้างล่างจะเป็นสีขาวใช่ไหมเอ้ย
วางแพลนวางแพลน
<laughs> สตีฟ
วางแพลนอ้าว
ชั้นเดียวพอใช่ไหม ต่อไปเอาสีชมพูใช่ไหมพี่ขวัญ
นั้นเดียวพอชายสีชมพู
ชมพูกี่ชั้นเว้นตรงไหนไว้วันนี้ประตู ประตูไม่สวยเลยอะ
เอาประตูอะไรอ่ะ เว้นไว้เป็นหน้าต่างสักประมาณกลางๆก็ได้แค่
เธอประตูเธอวางผิดอ่ะ
แต่ให้มันอยู่ข้างนอกเหรอ
เออ
แล้วก็ เอาประตูแล้วก็วางใหม่ อันดับหนึ่งเลยก็คงต้องเป็นน้องหมาใช่ไหม
ขายทุกอย่างเลย โอ้ยเธอมันแคบไปอ่ะ
อะไรคือแค่ไป
ร้านอ่ะเราจะขายแบบทุกอย่างเลยเว้ยแต่แบบอย่างละตัว
ฉันก็มีชั้นสอง
มีให้เด็กเลือกให้เขาเลือก
ฉันก็มีชั้นสองอะ
โอ้เป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้
<laughs>
โอเคนี่ก็สร้างเสร็จแล้วชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวจะทำทางขึ้นไปชั้นสองโอเค เดี๋ยวตอนอื่นก่อนเออเราต้องเปลี่ยนพื้นก่อนพี่ขวัญอยากให้พื้นเป็นอะไรครับ
จัดเลยค่ะ อยากให้พื้นเป็น เอาอะไรดีอะ
นั่นสิ
อืมคิดไม่ออก <laughs>
ขี้ไม่ออก
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
งั้นเดี๋ยวเขาเลือกให้มันเป็นสีขาวนั่นแหละ
คิดไม่ออก
เป็นสีขาวแล้วกันเนาะ
โอเคครับผมจัดเป็นเลย
โอเคเดี๋ยวทำให้
เสร็จแล้วค่ะ โอเคมาดูข้างหน้าหน่อยสิเป็นไงบ้าง
โอตา
เออโอเค
โอตา
น่ารักใช่ไหม
แปลกๆอยู่นะ
ก็แปลกๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแหละ
เอาลิ้นสีแดงดิพี่ขวัญมันจะได้ไม่มันจะได้ตัดกับสีชมพู
อ่ะ อ๋อจะได้ไม่กลืนกับสีชมพู
อืม
background แล้วใช่ไหมโอเคโอเค
ดูข้างในมาดูข้างในกินข้างในก็ไม่ธรรมดาบอกเลย
No
ไหนวิ่งดิอึ๊บ เอ
จังหวัด
อข้างในก็ไม่ธรรมดา
ธรรมดา ไหนดูสิว้าวอืมทางเดินแบบแยกด้วยนะ สุโกยอ่ะ
นี่เป็นไง
No
ชั้นสองเอาเป็นสีขาวเหมือนกันไหม
ได้ได้สีขาวไปเลย เดี๋ยวเขาช่วยวางให้
มา ได้ดีมาก โอเคนี่เราก็ทำชั้นสองก็เสร็จแล้วเนาะพี่ขวัญเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเจาะกระจกให้มันแบบสวยงามถ้าเราเจาะตรงนี้ไปเทจะด่าไหม
ไหน
เนี่ย
ด่าตรงนั้นเจาะไม่ได้ตรงนั้นเดี๋ยวโดนมัดคอดร้าน
ไม่โดนเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรอยู่ดีอ่ะแต่มันไม่เห็นอะไรอยู่ดีไงอย่าไปเจาะเลย
ครับ
ฮ่าโอเคเสร็จแล้วฮ่าฮ่าฮ่า แล้วดูเขาวางไฟนะแบบ
เออ ทำไมเหรอ
ตลกอ่ะ
สวย
ตลกอ่ะ
สวยสดงดงาม
เธอวางทับบล็อกนี้ไปเลยไม่ได้เหรอ เนี่ยวางทับบล็อกนี้ไปเลยอ่ะ
ไม่ได้ ไม่สวย
ได้เนี่ยมันจะได้ไม่แบบเข้ามาไม่มองไม่เห็น
ไม่ได้ เธอ
ไม่ได้หรือขี้เกียจทำ
เฮ้
บอกมา บอกมาตามตรงเดี๋ยวนี้
เฮ้
ไม่ได้หรือขี้เกียจทำ
ได้ไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้ จะไม่ perfect
มันสวยเนี่ยเห็นไหม
มันจะไม่ conflict
มันสวยแล้วอยากกินคอนเฟกต์ก็ไม่บอกเดี๋ยวไปซื้อให้
อ่ะเธอให้เหรอ เอาเยอะๆนะ
ไม่ซื้อให้หรอกล้อเล่น
หุยงก
อิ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 เป็นผู้หญิงก็ต้องงกเข้าใจไหม
เกี่ยวอะไรวะ
แฟนจะรักแฟนจะหลงนะรู้เปล่า
โอ้ย เราไม่รักเลยอะ
ทำไมเล่า
<laughs> ล้อเล่นปะ เสร็จแล้ว
โถเอ้ย
เสร็จแล้ว เย้ เรามาทำกันมา ว่าจะเอาสัตว์อะไรอยู่ตรงไหนดี เราเริ่มจากตัวอะไรก่อนดีครับพี่ขวัญครับ
เอ่อ basic ก่อนเลยค่ะน้องหมาไงอย่างนี้ได้ไหมเค
ไม่ได้ครับ ไม่ให้ผ่านครับ
อ้าวเราก็มาดูหมาอย่างเงี้ยก็เห็นหมาพอดีระยะ
อ๋อ
ระยะเดิน เข้าใจไหมเข้าใจไหม
อ๋อแล้วแบบนี้หมาเขาไม่ออกได้เหรอคุณเขาเป็นกระจกเนี่ย
เออ ก็เดี๋ยวทำสูงขึ้นกว่านี้ไงคุณหมามันโดดออกไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
ให้หมาเขาอยู่รวมกันเหรอ
ก็ ใช่อยู่รวมกันไปเลย
เอาพันหนึ่งเท่าเนี้ย พันหนึ่งสักสองตัว น่าจะอยู่ได้แหละ อ่า นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราเสกหมาแป๊บนะ
ได้
หมาจิ๋วเหรอ หมาจิ๋วก็ต้องเป็น เฮ้ย อันนี้ได้ชัวร์ปอมเมอเรเนียน นี่
ปอมปอมอ่ะนะ
เฮ้ย ลืมไปต้องมีสักสองตัวจะได้มีเพื่อน นี่ เห่ากันชิบหายแน่
<laughs> เห่ากันทั้งวันน่ะ
โอ้ย เฮ้ย ตูดออกมาข้างนอก <laughs> เธอดูมันซนมากเลยอะเธอดูดิ นี่ ยอร์กเชียร์เทอเรีย เหมือนหมาบ้านเรา
พันธุ์อะไรอ่ะ
น่ารักไหม
พันธุ์อะไรอ่ะเอ้ยน่ารัก อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
จำหมาบ้านเราได้ป้าเป๊ปซี่อ่ะ
เป๊ปซี่
ที่อยู่บัญญา
ฟิชชี่จำได้จำได้
นั่นแหละ พันธุ์ผสมของยอร์กเชียร์เทอเรีย
อ๋อ
ดัชชูนนี่ หมาไส้กรอกก็จำได้ เออ
ไส้กรอกยาวๆอ่ะนะ
ใช่
อยากกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวนั่นหมา
อ๋อเหรอคิดว่าไส้กรอกก็กำลังหิวพอดีเลยอ่ะ
ปักปักนี่เราชอบปักมากเลยดูดิน่ารักไหม
ไหนปักไหนปัก
เนี่ย
น่ารัก
เฮ้ยอันนี้พันใหญ่แล้วอ่ะเราเอา
ตัวเล็กๆน่ารัก
เอาบีเกิลสุดที่รักเรามาดีกว่า
ก็เอาหลายๆตัวก็ได้นี่ผสมผสมกันไปพันธุ์ใหญ่ๆให้มันอยู่ด้วยกัน
บีเกิล โกลเด้น โกลเด้น ฮัตกี้ฮัตกี้
Golden
เดี๋ยวเราไปแอบ
มันซนไหม
เฮ้ยมันกระเด็นออกมาเราลืมปิด
<laughs> ซนซนซน
โอ้ไม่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 มันออกมาแล้ว
เอาแล้วไงวิ่งล่อนเลยเนี่ย
แจ้ง
มีแมวอยู่แค่นี้เหรอคะ
เจ๊มันออกไปหมดแล้ว
เตงก็เสกใหม่ก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก แมวลูกเยอะไปลูกแม่ขอโทษนะลูก
โอ้ยมันวางลำบากกับกระจกอะ
โอ
เอ้อได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ย โอ้ยเธอฆ่าหมาฆ่าแมวใช่ไหมเราฆ่าด้วย
ใช่ใช่มันมันเยอะเกินไป
มันบินมันวิ่งว่อน
ประมาณนี้
ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
ถ้าหมาเหรอ
ใช่ จริงๆเราจะปล่อยเขาไว้ก็ได้นะ แต่ไม่ทันละฆ่าหมดละ เฮ้ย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 ฆ่าไม่ทัน เธอเธอเธอเราขึ้นมาชั้นสองดิ
มีอะไรเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยเธอฆ่าให้ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวมันบั๊กใช่ไหม
<laughs>
โดนโดนโดนแล้ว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 
เฮ้ย
แม่ขอโทษลูกตายแล้ว
ตายแล้ว <laughs>
โอ้รู้สึกแบบทำลายน้องหมาฝุด
เธอเราขอที่ให้หมาตรงนี้ตรงหนึ่งได้ปะ
ๆไหน
เนี่ย
ไม่พออีกเหรอได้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 เลย
ขอชีวาว่าที่หนึ่งนะ
What the fuck say
ดิ้ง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 โอ้ยอย่างนี้จะมีหลายสีให้เลือก
เออ fox ดิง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 
ว้าข้ามมาทำไม
ดิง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  ฮะ
ข้ามกลับไปเดี๋ยวนี้นะ
What the fuck say พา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 
เฮ้ยข้ามมาทำไมอ่ะ เฮ้ย
พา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 
เฮ้ย เฮ้ย
What the fuck say อ่าเราให้ฟ็อกแค่สองตัวพอนะคะไม่ต้องเยอะเพราะว่ายังยังไม่เป็นสัตว์ที่นิยมเท่าไหร่นะคะแต่ว่าแมวนี่ต้องเยอะๆหน่อย
เออ
<laughs> เอาหมาวิ่งมั่วแล้วเนี่ยเธอ
ไปเข้าไป <laughs> เขาว่าพี่แดงอ่ะ
เอามันกระโดดออกมาได้อะเธอ ตัวนี้มันซนกว่าที่คิด
พี่แดงอ่ะ
มันซนน่ะ ขอเธอเลย
เออน่าจะมาไม่ได้แล้วแหละเนี่ยเรากั้นเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ให้มันเดินเล่นไปเดี๋ยวมันก็หายไปไง นี่พวกแกตั้งตายแล้วแหละพวกแกโซนเกินไปอย่าเออแชปเปิดประตูให้ก็ได้แต่ออกก็ออกไปอะ
หน้าตีตูด <chuckles> หน้าตีตูดจริง
ออก ออกจากร้านออกไป
ๆ <chuckles> นี่สรุปรักสัตว์จริงปะคะ
ฉันปล่อยพวกแกแล้ว ฉันจะไม่ขายพวกแกฉันจะปล่อยพวกแกให้แบบ
รักสัตว์จริงปะเนี่ย
มีชีวิตต่อไปภายภาคหน้าไปเลยไปเลยไปเลย
อืม
เนี่ยไล่ก็ไม่ไปนะ จะพุดเดิ้ลเออนั่นแหละลงไป
<chuckles>
ลงไป ลงไป
ก็ผมไม่อยากไปอะคะผมจะไปทำไมล่ะคะ
ออกไปกี่ตัวแล้วเอ่ย
น่าจะออกไปหมดแล้วแหละ
ยัง ตัวบันไดนะพี่เยเลยไหม ไอตัวนี้มันบั๊กหรือว่าอะไรเนี่ย
เติมน้ำก่อนนะคะจังหวะนี้
ตีได้ไหมเนี่ยตีโดนไหมตีโดนไม่โดน
ว้าย <chuckles>
ว้า
น้ำทะลัก sorry นะ
รีบอุดสิแม่คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเขาลืมถ่าเขาลืมวางตรงนี้อืมโอเค
<laughs>
<chuckles> แล้วว่าพื้นที่มันเล็กอะขึ้นมาตรงนี้ก่อน
แค่นี้แหละเยอะแล้ว โอเคแล้วเราก็ไปเสกปลามานะฮะ
Fish
หมดน้องปลาอยู่ในโมครีเจอร์นะ เธอใส่เมกะพรุนมามาเยอะแยะ
medium ใส่ไปแค่ตัวเดียวเอง ตัวสองตัวเอง หู
เธอทำไมมาขึ้นหัวใจอ่ะ
หู <chuckles> เอาปลาตัวใหญ่ด้วยโอ้โหน่าซื้อไปกินจังเลยค่ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
พอแล้ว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  อุ้ยดูข้างนอกดูแบบน่าซื้อมากเลยอะเธอ น่าซื้อไปกินนะไม่ใช่ซื้อไปเลี้ยง <chuckles>
<laughs> แล้วตอนนี้ก็พอแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่พอแล้วแล้วก็
มันไม่มีเคาน์เตอร์แคชเชียร์หรอ
เนี่ยแหละตรงเนี้ยแหละ ไม่มี
เธอเหลือตรงนี้รูหนึ่งอะใส่อะไรเดี๋ยว
เอาอะไรดีอะ แล้วหมาเธอหายไปไหนแล้วอีกอันหนึ่งอะ
อ้าวเฮ้ยหายหมดเลยอะ อุดนี่อุดให้หมดอุดให้หมด แค่นี้พวกแกก็ออกกันไม่ได้แล้วจะพวกหมา
จะพวกหมาจะพวกแมว
ว่าแต่ทำไมคิดว่าว่าเขามาอยู่ฝั่งนี้อะ
ว้ายปูออกปูนาค่าเกตัวใหญ่ต้องไม่มี
เจ๊
<chuckles>
ทำไมเจ๊เอาปูมาไว้ตรงนี้
ปูออก <chuckles> ปูออกว้ายปูออก <chuckles>
<laughs>
ฆ่าไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเสกใหม่เดี๋ยวเสกใหม่
โอ้ยลำบาก
มากๆอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอาเอาเป็นอย่างอื่นไปแทน
แล้วแต่อันเนี้ยอันนี้ไม่เอาแล้วเหรอ ตายซะจับปู โอ้ยเรามีเนื้อปูกินกันแล้วแหละ นี่น่าจะออกกันไม่ได้แล้วแหละ อยู่ไหนหมดเลย
ฝั่งนู้นน่ะ
ไหน
เห็นไหม ที่ยืน
เออใช่ <laughs> ยายไม่อยู่
<laughs>
ยายพัก
โอเค ชั้นล่างน่าจะพอแค่นี้ละมั้งเนาะ
ใช่เรางงว่าทำไมปูมันทำไมเธอไม่ใส่น้ำให้คุณปูเขาด้วยอะ
ปูไม่มีน้ำ ปูไม่ต้องการน้ำ หรือต้องการ
ต้องการ แต่เขาก็ไม่ใช่จะจมน้ำอ่ะเขาจะมีน้ำไปบกอ่ะ
ไม่ ช่างเขาเถอะให้เขาอยู่ในน้ำมาดีแล้ว <laughs>
ให้เองใจร้ายอ่ะ
โอ้
<laughs>
แล้วปูจะตายปะวะ เฮ้ยมันมีฟองน้ำขึ้นอ่ะ มันตายแน่เลยอ่ะเธอ
เขาหายใจอยู่
อ๋อเหรอ โอเค โอเคปะงั้นเราขึ้นไปทำข้างบนดีกว่านะคะ
เขามีแต่พนักงานอยู่ข้างล่างนะแค่มีพนักงานอยู่ข้างบนน่ะ
<laughs> นี่พนักงานอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงนกร้องปะว้าว <laughs> เสียงกบ เอ้ย ไม่มีกบ น่ารุนเลย
เอาไข่จระเข้ด้วยดีกว่า
โอ้ อะค่ะ วางเลยค่ะ ต้องการอะไร อยู่ตรงไหน
พริกนี่ขาย KNcrazy
เอ้ย
แกะมา อ่ะไข่งูไข่งู งูมันเลื้อยขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมเสกไม่ได้แล้ววะ
แต่มันจะบั๊ก
เออ
โอ้ยเลยได้ หายกลัวแล้ว น่ากลัว
เธอวางให้เต็มเลยวางให้เต็มเลยเหลือไว้บล็อกเดียว
งูมัน
เดี๋ยวเร็วมาอุดฝั่งนี้เร็ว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  ปิดเลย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 
โอ้ย
งูมาติดบั๊กแล้วมันก็ ตาย
ตาย
แต่คูณนะคูณอืมจิ๊บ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  แต่คูณจริงๆมันเป็นสัตว์ที่
นี่นะ
เป็นศัตรูกับงูโดยธรรมชาติแต่ให้มันอยู่ด้วยกัน <laughs>
อยู่ใกล้ๆกันไง อุ้ย
มาเหลืออีกเหลืออีกไข่แกะให้ไข่แพะแพะแพะ
แพ้แพ้เหรอ
อืมแพะ
แบะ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 
แบะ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 
แบะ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  อ๋ออ๋อเธอไปสปามันริมไปมันตายเลย
เฮ้ย เฮ้ย อ้ามันลอดเข้าไปได้ไงอ่ะ
สง มัน ไหนสปาใหม่
มันมันมุดเข้าไปเลยเมื่อกี้
<laughs> มันบั๊ก
เฮ้ย
อ้าวตายตายหมดแกะฉัน
เนี่ยเธอมันมันมุดเข้ามาในกระจกได้อ่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> มันนาน
อ้าว
อะไร
ไม่ได้เด้งออกมาเฉยเลย อะไรวะ เธอดำแคบไปอ่ะ
แค่ว่าเหรอ
อืมปิดเลย
<laughs> โอเคค่ะ
เออไปได้แล้วแหละ
เฮ้ยประมาณนี้ไหม
นี่เอียเนี่ย
เอาอะไรอ่ะตรงนั้นจะใกล้ทางเดินแล้วนะ
อ่าตรงเนี้ย
เอาอะไรอ่ะ
ยังเหลือโคโมโดดราก้อนกับไอเค
ก็ทางเดินแค่ทางเดียวพอนะ อ่ะ
เธอเราลืมที่เลี้ยงไก่หรือเปล่า
เราไม่เลี้ยงไก่ สัตว์เลี้ยงใครเขาเลี้ยงไก่กันวะ
แหมแล้วใครขอเลี้ยงโคโมโดดากอนวะ
<laughs> มันมีคนเลี้ยงตัวเงินตัวทองอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ด้วยกันไหมสองตัวขอโทษชิคชิค ไอเค
มาโถดจิกจิก
อืม
<gasps>
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยมันบั๊กออกมาได้ไง
เคออกเคออกไอเคออกดันเข้าไปดันเข้าไป
<laughs>
มันติดมันติดมันติด เรียบร้อยร้อยเรียบมีเรียบนะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วเสก เอ พี ซี ไปสักสองคนเสกการ์ดไปคนหนึ่งเดี๋ยวซอมบี้เกิด
โอเคค่ะ
อะไรเจ้าแมว ร้องอะไรกันฮะ ฉันไม่ให้อาหารพวกแกหรอก
แม ว แมว
อ๋ออยากได้ปลากันใช่ไหมเดี๋ยวฉันให้
<chuckles>
เออฉันใจดี อ่ะเอาไป
คุณคุณไหมคะคนดูแล
<laughs>
skin เหมือนใครคะ
เอ๊ะ ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ๋อเหรอโอเคโอเคอ๋อ
เอ๊ะหายไปไหนอะช่องเนี้ย
อ๋อ
อ่ะพี่บิ๊กเบิ้ม
โอ้โห
อ่ะพี่บิ๊กเบิ้มน่าจะไม่ค่อยสนนะ
เขานั่งอยู่ไง
<laughs> นอนเฉยเลยนะ
<chuckles> นอนเฉย
ไอ้พวกตัวเล็กนี่มันหน่าขาดทิ้งจริงๆเลย
อ่าโอเคถือว่าเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วไหนเรามาดูข้างนอกเด้อืมสวยสดงดงามมาจากข้างนอกนี่อะไรเนี่ย
ข้างนอกสวยสุดแล้วคุณ
เหมือนโรงเชือดอะ
ข้างในนี่ โอ้โห
<laughs> เหมือนโรงเชือดอะเธอ
เต็มไปด้วยสรรพสัตว์น้องแมวน่ารักน่าซื้อสักตัวเลยอ่ะ
เป็นเรานะเราจะซื้อเอ่อ
หมาป่าก็น่ารักนะเธอ
เราจะซื้อตัวเนี้ ยซื้อตัวเนี้ย
ตัวไหน
เนี่ย
<chuckles> มันดูมันดูไม่ซนสุดใช่ไหมคะ
ใช่
ดูบ้านน่าจะของไม่พังดีเพราะไม่ซนอ้าว แล้วหมาลงมาได้ไงสองตัวเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยมาอย่างไรอ่ะ
<chuckles> ปล่อยเขาไว้ในนี้แล้วค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองดีกว่าเคะ
ปาปาปาพาทัวร์พาทัวร์
ชั้นสองของเราจะเป็นสัตว์แนวแบบ น่ากลัวน่ากลัวนิดนึง
ว้าย
<chuckles> งูงูเดินเข้าไปนี่งูแบบ อืม
ไอ้ขี้จะงับตูดเธออะ
อ้ายไม่นะ จะมีน้องหมูด้วยน้องหมูนี่แบบเงียบ
เธอคอมโมโดเลียตูด
มาก ออกแล้วน่ากลัว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เคาน์เตอร์จ่ายตังค์นั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่แล้วเอ้ยเราลืมเสกการ์ดเราต้องเอาการ์ดมาคุ้มกันภัย
กาดอากาศ
คุณต้องเอ่อ ดูแลสองร้านนี้นะครับ เขาจะดูแลไหวไหมเนี่ยคนเดียว
ไหวเขาเก่งอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมให้ลูกน้องอีกคนนึงครับมา
<chuckles>
อ้าวได้กาบมาเลยเว้ย โอเคครับวันนี้เราก็ทำร้านขายสัตว์เลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงสวยสดงดงาม
ใช่แล้วชอบห้องเราที่สุดแล้วอ่ะ <chuckles>
ใช่นะ
ชอบสวยสุดแล้ว
โอ้ยแต่ว่าวุ่นวายมากเลยนะในการให้สัตว์อยู่ในกรงเนี่ยต้องฆ่าทิ้งไปหลายตัวเลย <laughs> เออโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ <chuckles>
subscribe พี่พิงกับพี่ขวัญด้วยนะครับผมจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาเยอะๆนะ
ใช่แล้ว
ใช่นะครับส่วนใครอยากร่วมกิจกรรมนะครับผมไปทำ skin มานะครับแนะนำว่าให้เอาหัวพี่เป็นเหมือนเดิมนะครับไปก๊อป skin พี่มานะฮะแล้วก็แก้แค่ชุดพอนะ
ใช่แล้วครับผม
เออมันจะได้เป็นตัวพี่นะแค่หัวเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
เออ แค่นั้นแหละแล้วก็มาเม้นใต้คลิปนะครับผมก็ให้มาเม้นใต้คลิปนี้แหละคลิป Crazy Couple อันนี้แหละนะเดี๋ยวจะไปใส่ใน part หน้านะในเกมอื่นที่เป็น Minecraft part หน้า
โอเค
ใช่แล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย